สวัสดีครับ ซินแสมังกรมาแล้วครับ มาพร้อมกับหนังสือเสริมดวงชะตา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ออกวางตลาดแล้วนะครับ ทั้ง สิบสอง ปีเกิดอยู่ในนี้หมด ทั้งฤกษ์ยามตลอดทั้งปี สามร้อยหกสิบห้า วันอยู่ในนี้หมด จะดีจะร้ายคำพยากรณ์ทั้ง สิบสอง ปีเกิด ทั้ง สิบสอง อยู่ในนี้หมด หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่มีเฉพาะคำทำนาย หรือฤกษ์ยามทุกวัน แต่หนังสือเล่มนี้มีสิ่งดีๆที่จะบอก หนึ่ง คุณจะตั้งเจ้าที่อย่างไรให้ถูกวิธี และให้อยู่อย่างมีความสุข เจ้าที่องค์นั้นมีพลังแบบไหน เจ้าที่องค์นั้นค้าขายเก่ง หรือเรียนเก่ง รวมไปถึงคุณสามารถตั้งโต๊ะทำงานด้วยความเป็นมงคลทางฮวงจุ้ยได้ ขึ้นบ้านใหม่จะทำอะไรได้บ้าง เปิดร้านอาหาร จะตั้งเจ้าเตาด้วยวิธีไหน มีคำบ่งบอกไว้หมด ไหว้เทพเจ้าโชคลาภทางไหนดีมีมงคล วิธีไหว้อย่างไรให้เป็นมงคลอยู่ในหนังสือเล่มนี้ แต่ที่มากกว่านั้นคือในเล่มผมจะแถมสามอย่าง อันดับหนึ่ง ฮูไทสวยเอียะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นฮูประจำตัวของไทสวยประจำปี พกติดตัวไปไหนทำให้ราบรื่น และผีสางที่รบกวนอยู่หนีไปหมด นั่นคือฮูที่หนึ่ง ฮูที่สอง ฮูสำหรับติดเจ้าเตา ฮูเก่าท่านสามารถเผาตอนเจ้าขึ้นสวรรค์ไปได้ แล้วฮูอันนี้คุณก็เอามาติดอยู่ที่เตา เตาไฟส่งผลถึงความร่ำรวย เมื่อเจ้าขึ้นสวรรค์แล้ว กลับลงมาจะนำสิ่งดีๆมาให้คุณ ฮูที่สาม เกงเชี่ยไฉซิง กราบเรียนเชิญเทพเจ้าโชคลาภเสด็จเข้ามาในบ้านหลังนี้ ตั้งแต่ต้นปีหลังตรุษจีนติดไปเลยประตูหน้าบ้าน เงินจะไหลมาเทมา นี่คือเทพเจ้าเรียกโชคลาภ สามอย่างนี้รวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้ เล่มเดียวมีวางจำหน่ายที่ ซี เอ็ด Book ร้านนายอิน ศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือที่นิตยสารฮวงจุ้ยกับชีวิต หยิบแล้วเฮง อ่านแล้วรวย รีบๆหน่อยนะครับ เพราะแต่ละปีผมทำน้อยมาก มีบุญวาสนา เราถึงมีโอกาสได้เจอเจอพบกัน ขอให้ทุกท่านที่เห็นคลิปนี้ ร่ำรวยและเฮงกันทุกคน สวัสดีครับ